ชื่นชมพ่อนะ คือพ่อผมเนี่ยทัฟกับผมมากเลยอะ
ทั้งที่มีฐานะดี
ใช่ คือจริงๆสมัยตอนที่ผมเกิดมาเขาก็รวยมากเหมือนกันนะ แต่เขาเนี่ยโยนผมไปทุกที่ที่ทำให้ผมแม่งลำบากที่สุดอะ
อืมทำให้เราเก่ง
ใช่ คือ ชีวิตผมไม่เคยได้อะไรมาโดยการบอกว่าป๊าซื้อให้หน่อย ไม่เคยได้เลย ตั้งแต่จำความได้จนปัจจุบันอะไม่เคยได้เลย พ่อจะบอกเสมอว่า ไว้มึงเรียนจบ มึงไปทำงานแล้วมึงก็เก็บเงินซื้อเองว่าสิ่งที่พ่อเนี่ย ปูมาให้เราอะแม่งโคตรดี พูดจริงๆนะ แม่งแกร่งมากอะ เจออะไร ก็ไม่กลัว แต่ในทางกลับกันอะ ด้วยเราเป็นพ่อและเรามีลูกสาวเงี้ย ถ้าผมต้องเห็นลูกไปลำบาก
ทำใจไม่ได้
ผมก็อึ้งเหมือนกันนะ
อืม
เมื่อกี้พูดมีอึกนิดนึงด้วยนะ เหมือนแบบแม่งจะร้องไห้นะ
อืม
ถ้าเขาโตกว่านี้อีกหน่อยจะเริ่มสอนเขาเรื่องการเงินแล้วว่าต้องลงทุนยังไงทำยังไง